จากที่เราได้เรียนไปในคลิปที่แล้วนะคะ ใน EP นี้นะคะก็จะเป็นการทำโจทย์นะคะ ในตัวอย่างแรกนะคะก็คือจงหารากของสมการ x ยกกำลัง4บวก 2x ยกกำลัง3ลบ 3x ยกกำลัง2บวก 12x ลบ9เท่ากับ0นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีทำนะคะ ซูมเข้านิดนึงเราก็จะจัดรูปก่อนนะคะ ก็คือ x ยกกำลัง4บวก 2x ยกกำลัง3เท่ากับ 3x ยกกำลัง2ลบ 12x บวก9นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะจัดให้ x ยกกำลัง4บวก 2x ยกกำลัง3นะคะ อยู่ในรูปของกำลัง2ก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2บวก 2 x ยกกำลัง2ตัวหน้านะคะ แล้วก็ตัวหลังเนี่ยเราจะต้องคูณอะไรคะ ก็คือคูณ x และก็บวก x ยกกำลัง2เข้าไปนะคะ ฝั่งทางขวานะคะ ก็จะได้เป็น 3x ยกกำลัง2ลบ 12x บวก9นะคะ ทางซ้ายเราเพิ่ม x ยกกำลัง2เข้าไปนะคะ ทางขวาเราก็ต้องเพิ่มไปเหมือนกันนะคะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง2นั่นเอง โอเคค่ะ อันนี้ก็อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองบวกกับ x ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับอันนี้เราก็ นำมาบวกลบกันเลยนะคะ ก็คือ 4x ยกกำลังสองลบ 12x บวก9นั่นเองค่ะ ตอนนี้ข้างหลังนะคะ เราก็จัดรูปมันได้เนาะ มันก็จะได้เป็น เดี๋ยวฝั่งทางซ้ายก่อน ฝั่งทางขวานะคะ ก็จะได้เป็น x กับ 2x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสอง ต่อไปค่ะ เราก็จะใช้ผลต่างกำลังสองเนาะ ก็จะได้เป็น ก่อนจะใช้ผลต่างกำลังสองเนี่ย เราจะต้องย้าย 2x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองมาฝั่งทางซ้ายก่อนนะคะ เพื่อมันเท่ากับ0ก็จะได้เป็นอย่างนี้ <coughs> ลบกับ 2x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ0เราจะใช้ผลต่างกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าลบหน้าบทหลัง คูณกับหน้าลบหลังนะคะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสอง บวกกับ x บวก 2x บวก กับลบ3คูณกับ x ยกกำลังสองบวกกับ x ลบกับ 2x บวก3เท่ากับ0 ต่อมาเราก็จะ นำมาบวกลบเลขกันตามปกติเนาะในวงเล็บแรกก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองบวก 3x ลบ3วงเล็บหลังนะคะก็จะได้เป็น x ยกกำลังสอง ลบ x บวกกับ3เท่ากับ0ซึ่งตอนนี้นะคะคำตอบของเราเนี่ยมันจะต้องเท่ากับ0ใช่ไหม แสดงว่าไม่วงเล็บนี้เท่ากับ0วงเล็บนี้ก็อาจจะเท่ากับ0ดังนั้นเราก็ต้องมาพิจารณาในแต่ละวงเล็บกันก่อน พิจารณา x ยกกำลังสองบวกกับ 3x ลบ3เท่ากับ0เราจะใช้สูตรลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย2นะคะในการคิดก็จะได้เป็น x เท่ากับอะไรคะลบ b ก่อนเลยลบ b ก็คือลบ3บวกลบ square root อะไรคะ square root b ยกกำลังสองคือ3ยกกำลังสองบวกกับ4 a คือ1 c คือลบ3เดี๋ยวเพิ่มตรงนี้ให้นิดนึงนะคะ โอเค ทั้งหมดส่วนด้วย 2a ก็คือ2คูณ1ซึ่งเราจะได้คำตอบมาว่า x เนี่ยมันก็จะเท่ากับ บวก ไม่ใช่บวกนะคะลบ3บวกลบ square root 21ส่วนด้วย2เราพิจารณาวงเล็บแรกไปแล้วนะคะอันนี้ต่อไปเราจะมาพิจารณาอีกวงเล็บหนึ่งก็คืออันนี้นะคะ ก็ เริ่มเลยพิจารณา x ยกกำลังสองลบ x บวก3เท่ากับ0ก็เหมือนเดิมค่ะเราใช้สูตรลบ b ก็จะได้เป็น x เนี่ยมันเท่ากับลบอะไรคะขั้นแรกก็คือลบ 1บวกลบ square root ลบ1ยกกำลังสอง ลบ4 1 4คูณ1คูณกับ3ทั้งหมดส่วนด้วย2คูณ1ก็จะได้เป็น x เนี่ยเท่ากับ1บวกลบกับ square root ตรงนี้ก็ได้เป็น 11i ทั้งหมดส่วนด้วย2ดังนั้นนะคะ ราก ของสมการ x ยกกำลัง4บวก 2x ยกกำลัง3ลบ 3x ยกกำลัง2บวก 12x ลบ9เท่ากับ0ได้แก่อะไรบ้างคะ ซึ่งคำตอบที่เราคิดมาเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4คำตอบใช่ไหมคะก็คือคำตอบนี้2คำตอบและอันนี้2คำตอบเราก็มาเขียนในคำตอบได้เลยนะคะ ได้แก่ ลบ3บวกลบ square root 21ส่วนด้วย2และ1บวกลบ square root 11i ส่วนด้วย2อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูในตัวอย่างที่2กันเลยนะคะ ในตัวอย่างที่2นะคะ ก็คือจงหารากของสมการ x ยกกำลัง4ลบ 4 x ยกกำลัง3ลบ 2x ลบ x ยกกำลัง2บวก 10x บวก6เท่ากับ0นะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะวิธีทำเหมือนเดิมค่ะ x ยกกำลัง4ลบ 4x ยกกำลัง3เท่ากับ x ยกกำลัง2ลบ 10x ลบ6ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมเลยจัดรูปนะ ก็คือ x ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ 2 x ยกกำลัง2คูณกับอะไรคะ คูณกับ 2x และบวกกับ 2x ยกกำลัง2ขอขยับตรงนี้นิดนึงนะคะ จะได้เท่ากับ x ยกกำลัง2ลบ 10x ลบ6ตรงนี้ก็ต้องบวกอะไรเพิ่มเข้าไป 2x ทั้งหมดยกกำลัง2ฝั่งซ้ายนะคะ เราก็จัดให้มันอยู่ในรูปของกำลังสองได้แล้วเนาะก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองบวกกับ 2x ทั้งหมดยกกำลังสอง ฝั่งทางขวานะคะ เราก็นำมาบวกลบกันก็จะได้เป็น 5x ยกกำลังสองลบกับ 10x ลบกับ6นะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยเราจัดให้มันอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้นะคะ แต่ฝั่งขวาเนี่ยเราจัดอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ไม่ได้งั้นเรามาจัดฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น x ขอโทษค่ะ x ยกกำลังสองบวกกับ 2x ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ x ยกกำลังสองลบ x คูณกับอะไรเราก็สมมุติขึ้นมา เพราะตัวหลังมันไม่มีใช่ไหมคะเราก็สมมุติขึ้นมาเป็น y ส่วนด้วย2หลังจากนั้นก็ต้องบวก y ส่วนด้วย2เข้าไป จะเท่ากับ 5x ยกกำลังสองลบ 10x ลบ6เราก็บวกตัวนี้เข้าไปเนาะเพราะเราเพิ่มตัวนี้เข้ามา ก็บวกกับ2คูณกับ x ยกกำลังสองลบ 2x คูณกับ y ส่วนด้วย2บวกกับ y ส่วนด้วย สองทั้งหมดยกกำลังสอง ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นการจัดให้มันอยู่รูปของกำลังสองสมบูรณ์ใช่แล้ว ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองลบ 2x บวกกับ y ส่วนด้วยสองทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ ฝั่งนี้เราก็จัดรูปนะคะ เพราะมันสามารถจัดให้มันสวยงามได้เนาะก็จะได้เป็น y บวกกับ 5 คูณกับ x ยกกำลังสองบวกกับ ลบ 2y ลบ 10 คูณ x บวกกับ y ส่วนด้วย4y กำลังสองส่วนด้วย 4 ลบกับ 6 นะคะ ซึ่งเราจะได้ว่าฝั่งขวาของเราเนี่ย เราจะต้องหา y มาเนาะเพราะว่าด้านขวาเนี่ยต้องการให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์เนาะแสดงว่ามันจะต้องมี สองราก ซึ่งสองรากนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นรากที่สำคัญ ซ้ำกันนะคะ แสดงว่า determinant ของเราเนี่ยมันจะเท่ากับศูนย์ซึ่งมันก็จะได้ว่า เราจะหาได้โดยสูตร b ยกกำลังสองลบ 4ac เนาะมันก็จะได้เป็น ลบ 2y ลบ 2y ลบ 10 ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ 4 คูณกับ a คือ y บวก 5 c คือ y ยกกำลังสองส่วนด้วย 4 ลบกับ 6 เนี่ย มันเท่ากับ 0 ต่อไป ก็กระจายกำลังสองเข้าไปเนาะก็จะได้เป็น 4y ยกกำลังสองบวกกับ 40y บวกกับ 100 บวกกับ 4 คูณกับ y ยกกำลังสามส่วนด้วย 4 ลบกับ 6y บวกอะไรคะ บวกกับ 5y ยกกำลังสองส่วนด้วย 4 ลบ 30เท่ากับ 0ต่อไปนะคะ ก็ จัดรูปนะคะ ก็จะได้เป็น 4y ยกกำลังสองบวกกับ 40y บวก 100 ลบ 3y อันนี้ก็คูณ 4 เข้าไปในวงเล็บนะคะ บวกกับ 24y ลบ 5y ยกกำลังสองบวกกับ 120 เท่ากับ 0 ต่อไปบวกลบกันปกติเลยก็จะได้เป็นลบ y ยกกำลังสามลบ y ยกกำลังสอง บวกกับ 64y บวกกับ 220 เท่ากับ 0 ต่อไปเราจะคูณลบเข้าไปทั้งสมการนะคะ ก็จะได้เป็น y ยกกำลังสามบวกกับ y ยกกำลังสองลบ 64y ลบ 220 เท่ากับ 0 ค่า y เนี่ยมีหนึ่งค่าที่มันเป็นค่าจริงนะคะ โดยเราจะหาในการแทนค่าเนาะ ซึ่งเราจะแทนค่า y ค่า y เนี่ยที่แทนค่าแล้วฝั่งนี้เนี่ยมันจะเท่ากับ0คือเราต้องแทนค่าอะไร ขอเฉลยเลยกันนะคะ ว่าเราจะแทน5เอ้ยแทน y เท่ากับลบ5ใน x ยกกำลังสองลบ2x บวก y ส่วนด้วย2ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ y บวก5 x ยกกำลังสองบวกกับลบ2y ลบ10x บวกกับ y ยกกำลังสองส่วนด้วย4ลบ6อันนี้มาจากไหน อันนี้มาจากไหน อันนี้นะคะ มันก็มาจากตรงนี้ไง โอเค นี่เรารู้แล้วเนาะ ต่อไปค่ะ เราก็แทนค่า y ลงในตัวนี้เลย เมื่อแทนค่า y ลงไปในตัวนี้เท่ากับลบ5นะคะ มันก็จะได้คำตอบออกมาเป็น ตรงนี้ขอเขียนก่อนนะคะ x ยกกำลังสองลบ x บวกกับ y ส่วนด้วย2ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ แทนค่า y ค่ะ ค่า y ตรงนี้ก็จะได้เป็น ขอเป็นคำตอบเลยนะคะ เพราะว่าครูคิดมาแล้วก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน4ต่อไปค่ะ เราจะย้ายเศษ1ส่วน4มาทางซ้ายนะคะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองลบ2x บวกกับ y ส่วนด้วย2ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ ให้มันอยู่ในรูปของกำลังสองนะคะ ก็คือเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ0เมื่อได้ รูปนี้มาแล้วนะคะ เราสามารถใช้ผลต่างกำลังสองได้เนาะก็คือ หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังเนาะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองลบ2x ลบกับ5ส่วนด้วย2บวกกับเศษ1ส่วน2ขออนุญาตเขียนใหม่นะคะ เพราะว่า มันไม่สวยเท่าไหร่เนาะใหม่ x ยกกำลังสองลบ 2x ลบ5ส่วนด้วย2ลบบวกกับเศษ1ส่วน2วงเล็บแรกก็คือ เท่านี้ต่อไปวงเล็บหนึ่งก็จะเป็น x ยกกำลังสองลบ 2x ลบ5ส่วนด้วย2ลบกับ1ส่วน2เท่ากับ0ต่อไปค่ะ ก็นำมาบวกลบเนาะ ลบเศษ5ส่วน2บวกกับ เศษ1ส่วน2ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองลบ 2x ลบ2 คูณกับ x ยกกำลังสองลบ 2x ลบเศษ5ส่วน2ลบเศษ1ส่วน2ได้เป็นลบ3เท่ากับ0แสดงว่าตอนนี้เราได้มาแบบนี้แล้ว คุณจากตัวอย่างที่1ไหมคะ คำตอบต้องเท่ากับ0แสดงว่าไม่วงเล็บนี้เท่ากับ0ก็ต้องเป็นวงเล็บนี้ที่เท่ากับ0ดังนั้นเราก็ต้องมาพิจารณาทั้งสองวงเล็บนะคะ มาเริ่มจากการพิจารณาวงเล็บแรกกันก่อนนะคะ พิจารณา x ยกกำลังสองลบ 2x ลบ2เท่ากับ0โดยใช้สูตรลบ b เหมือนเดิม ก็ได้เป็นลบลบ2บวกลบกับอะไรคะ square root ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองลบ4 a คือ1 c คือลบ2ส่วนด้วย2 a คือ1ตอนนี้ x ของเราได้คำตอบมาเป็น1บวกลบ square root 3ต่อไปค่ะ เราก็มาพิจารณาอีก วงเล็บหนึ่งนะคะ นั่นก็คือวงเล็บหลังนั่นเอง พิจารณา x ยกกำลังสองลบ 2x ลบ3เท่ากับ0อันนี้เราสามารถแยก2วงเล็บได้นะคะ ก็จะได้เป็น x ลบ3คูณกับ x บวก1เท่ากับ0ดังนั้น x ของเรานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลบ1กับ3ตอนนี้เราได้คำตอบออกมาแล้ว นั่นก็คือตรงนี้2ค่า ตรงนี้2ค่า ดังนั้นนะคะ รากของ สมการ โจทย์เลยก็คือ x ยกกำลัง4ลบ4 x ยกกำลัง3ลบ x ยกกำลัง2บวกกับ 10x บวก6เท่ากับ0ได้แก่1ลบ1 3แล้วก็1บวกลบรูท3เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวอย่าง2ข้อนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะบาย สวัสดีค่ะ